สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชม ทุกท่านครับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบนี้ค่ำๆครับคลิปมา สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามว่าเยียวยา ห้าพัน จ่ายเป็นเงินสด อันนี้มีจริงไหมจ่ายจริงไหม นะครับ ก็คลิปนี้จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเป็นการเยียวยา ห้าพัน ทั้งประเทศ ตอบได้เลยว่าไม่มีครับตอนนี้ยัง อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ รอบค่ำๆ สิบแปดนาฬิกาครับถ้าเยียวยา ห้าพัน ถ้าถามว่าเยียวยาทั้งประเทศจ่ายเป็นเงินสด มีหรือยังจ่ายจริงไหมมีไหมอันนั้นรัฐบาลยังไม่มีมาตรการนะครับ ส่วนในอนาคตก็ไม่แน่ ขึ้นอยู่กับการประเมินของรัฐบาลว่า สมควรที่จะเยียวยาหรือยังถ้าสมควรจะเยียวยาเขาจะเยียวยาอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าถามเฉพาะ สิบ จังหวัด ที่มีการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครและ ห้า จังหวัดปริมณฑลและ สี่ จังหวัดภาคใต้ ถามว่าเยียวยา ห้าพัน มีจริงไหมจ่ายเป็นเงินสดมีครับมีจริงๆ ผู้ที่จะได้เงิน ห้าพัน ก็คือผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ อันนั้นเขาจะจ่ายโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ไปเบิกเงินสดมาใช้ได้เลยแต่วันจ่ายก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้มีการเยียวยาแล้วซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการเยียวยาผู้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ทั้งลูกจ้างและนายจ้างอันนั้นได้ตามอีก ได้อีกแบบหนึ่งก็คือได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างกรณีหยุดงาน และได้เยียวยาจากรัฐบาลอีกคนละ สองพันห้าร้อย ลูกจ้างอันนั้นมสามสิบสามนะครับประกันสังคม ส่วนมสามสิบเก้าและ สี่สิบ สิบ จังหวัด ที่ล็อกดาวน์เคอร์ฟิวจะได้เงินเยียวยาคนละ ห้าพัน โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์จริงอันนี้สิบจังหวัดมีจริงๆนะครับ ส่วนคนอื่นนอกเหนือจากนี้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ แต่ประกอบอาชีพอิสระอื่นๆแต่อยากจะได้เงินเยียวยา ห้าพัน เช่นเดียวกันนี้ก็ต้องไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับภายในเดือนกรกฎาคม ก็จะได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน เข้าบัญชีพร้อมเพย์เหมือนกัน ทั้งหมดก็คือคำตอบท่านผู้ชมทางบ้านที่คอมเมนต์ถามเรื่องเยียวยา ห้าพัน จ่ายเงินสด จ่ายจริงไหมครับ สวัสดีครับ